การบริหารธุรกิจในทุกวันนี้นะครับยากขึ้นเรื่อยๆนะครับตามสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปการแข่งขันที่สูงขึ้นนะครับแล้วก็สภาพสิ่งแวดล้อมที่ไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่นะครับผมดร.ธนัยชรินสารครับนักกลยุทธ์ที่ปรึกษาและวิทยากรด้านกลยุทธ์ที่มีประสบการณ์กว่า 20 ปีนะครับเจ้าของเพจ Strategy Essentials นะครับรวมถึง Podcast Strategy Clinic ครับ จะมา ให้ความรู้นะครับกับผู้ที่สนใจนะครับในหลักสูตร Business Strategy Development ครับ ในหลักสูตรนี้นะครับผมจะมาเล่าให้ฟังว่ากลยุทธ์คืออะไรนะครับเล่ากันให้ถึงแก่นเลยครับเพื่อที่เราจะได้เข้าใจและทำได้อย่างถูกต้องนะครับเราจะมาคุยกันเรื่องของประเภทของกลยุทธ์ครับว่าเวลาบริหารธุรกิจองค์รวมนั้นเราจะต้องคุยกันในระดับประเภทไหนบ้างนะครับกระบวนการของกลยุทธ์เป็นอย่างไรนะครับและเมื่อได้กลยุทธ์ขึ้นมาแล้วจะนำไปปฏิบัติอย่างไรให้ประสบความสำเร็จครับ แล้วพบกันในห้องเรียนผู้ประกอบการในหลักสูตร Business Strategy Development ครับ